อ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อทองแหล่ทั่วโลก มาท่านผู้ชม คือมื้อนี้ผมไปอำเภอมาคือเก่าแล้วก็แวะมาขอโชคขอลาภกับปู่ขุนหาญไปเติม เอ่อเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาตินะครับเนาะ มามื้อนี้สิพาหมู่เจ้ามาขอโชคขอลาภ ผมสิขอผมสิถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะเที่ยวนี้ เออเพราะว่าเที่ยวแรกผมมาในรูปแบบกลางคืน อ่ะมื้อนี้ มากับพี่ใหญ่ของพ่อทองแหล่คนเดิมห้ากกหกหนึ่งศูนย์เจ็ด เดี๋ยวไปขอพร้อมกันเอ่อ ท่านผู้ชม กับช่องพ่อทองแหล่คนเดิม อ่ะอันนี้รถเพิ่นกะ เอฟซีหรือว่าเพิ่นมา เอ่อ ขอพร ขอโชคขอลาภกับจากปู่ขุนหาญเนาะครับเนาะ อ่า สิบบันซาหาบ้านลือ นี่แหละครับคือปู่ขุนหาญ อืมหมู่เจ้าช่องพ่อทองแหล่คนเดิม งวดที่ผ่านมาให้เข้าสามตัว หมู่เจ้าอย่าลืมอย่าพลาดนะครับเนาะงวดนี้เออสิมาขอเป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่นซะ เออถามว่าเป็นหยังติ สิคาดมาอีกสิพ่อทองแหล่บ่เพราะว่าได้มาถือจังหวะเออผมตั้งใจสิมานี่อยู่แล้วนะครับเนาะไป เดี๋ยวไปขอพร้อมกันเออพี่น้องทางใดเพิ่นก็บ่ฮู้ เอฟ ซี ทางใดเพิ่นมาแถวๆนี้แหละครับร้อยเอ็ดบ้านเฮานี่ล่ะอืมบ้านพ่อทองแหล่คนเดิมนี่จังหวัดร้อยเอ็ดนี่หลายเนาะครับเนาะ อืมเดี๋ยวไป อืม ย่างไปเบิ่งกันนะเพิ่นอยู่บ้านใด นี่ครับ อืมพี่น้องทางใดบุเพิ่นมา มาเยี่ยมมายามปู่ขุนหาญเพิ่นมาขอพรทุกไทเพิ่นได้โชคได้ลาภก็บ่ฮู้นี่แหละครับรถเออ คันนี้ล่ะสองแถวคันนี้ล่ะเออสุวรรณภูมิโอ้ยบ้านสุวรรณภูมินี่แหละครับอาสามาสุวรรณภูมิเพิ่นมาขอโชคขอลาภ นะครับเนาะ เดี๋ยว เออ ไปขอ เดี๋ยวไปขอน้ำกันนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะเออว่าเพิ่น ผมสิไปถามเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ทางไหนเนาะครับเนาะท่านผู้ชม อ่ะบ่มีหยังครับ ไปท่านผู้ชม เอ่อเอ่อหมู่เพิ่นมาก็ขอโชคขอลาภแล้วล่ะปัจจุบันนี้อ้าวพอต้องแลเจ้า เอ่อเขาไปทำหน้าที่ ครับอืมปาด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 เอาปู่ขุนหาญครับ <coughs> ผมพ่อทองแหล่คนเดิม ขออนุญาตเขาไปขอโชคขอลาภกับปู่ ขอเป็นโค้งสุดท้ายนะครับเนาะเออขอเป็นโค้งสุดท้ายเด้อ เออบ้านเลขที่เพิ่นนี่เอ่อหกสองกับ เอ่อแปดหนึ่งสอง เอ่อซ้ายมือเข้าหกกับเก้าตัวเดียวกันท่านผู้ชมมา ไปขอพร้อมข่อยคักๆกันนะ โค้งสุดท้ายได้นี่อืมนะครับเนาะ ไปท่านผู้ชม มา เออมาขอพร้อมข่อยนะครับเนาะ
ทีนี้ตรงนี้คือเขาก็ซื้อคนที่มาปลูกเนี่ยหรอ ซื้อที่นาเขา
มันก็ที่ที่แบบ ที่ที่ประจำ หมู่บ้าน หมู่บ้านมันเป็นที่หลวง
ที่
ที่หลวงมันซื้อขายบ่ได้จังซี่นะ มันเลยเฮ็ดเป็น
อันนี้คือบ้านดอนขาว
แม่นครับ เพิ่งเพิ่งมาดัง เอ้ดัง ฮอตอีหลีก็ช่วงลำบาก ที่ประมาณสองสามปี พวกคนถือถือถือเบอร์นำก็ หลายไกล
อ่ะสวัสดีครับ
ไกลเข้ามา
เอฟ ซี พ่อทองแหล่ทั่วโลก มื้อนี้ขอเป็นโค้งสุดท้ายครับครับเนาะ เออมาตามอำเภอมา มาขอกัน มาไวเคมไวพ่อทองแหล่คนเดิม เวลานี้ยังบ่คืนมันย่านเนาะครับเนาะเอาเวลานี้ละ เออมาว่ากันคักๆอืม
ก็ ตัดต่อ
เลขเซียมซี่สามตัวกับสองตัวคือเก่าสู่คุณหาร นะครับเนาะขอบคุณยางขักงวดที่ผ่านมาเป็นเลขเซียมซี่สามตัว
ได้อยู่นะ
มอบโชคลาภให้กับช่องพ่อทองแหล่คนเดิมไปฝากไปต้อนเพิ่นโอ้ยเนาะครับเนาะ
ซื้อแต่ลอตเตอรี่ มันก็ไปซื้อหวยใต้ดินมันสิครับ สดๆมันน่ะ ซื้อลอตเตอรี่ไปซื้อมันเพิ่นมาขายเสีย
อ่า
ประตูรางวัลที่หนึ่งเนาะ
ก็ซื้ออย่างเดียวซื้อแต่สามตัวข้างหน้าบ่ถือ แต่งวดก่อนผิดตัวหนึ่งเนาะที่หนึ่งอะผิดแต่ตัวข้างหน้า
อืม
มันมัน
เช่นลงจากบัลลังก์มานะครับเนาะปู่ขุนหาญ
ห้าห้าเนาะ ห้าห้าอะไรห้าห้าหนึ่งบ่ตัว
เออพอต้องแล ลูกในบ้านบ้านในสวน
ห้าห้าหนึ่ง
บักขี่ลือมาหาปู่คือเก่าอืม
ของผมเป็นสี่ห้าหนึ่ง
โอ้
มันข้างหลังผิดมันเลย
เป็นไร
โอ้ยแค่ตัวเดียวนึงแหมซื้ออยู่นี่ล่ะ
ห้ากับสี่โอเค
ตั้งเถอะถามว่าไก่ไก่ไก่โอ้ย
ไก่ไก่พูดนี่
นอนบ่หลับไปสามมื้อ
สองใบคนไหม คือแกเขา มาว่านอนให้เจ้า
มันมีแต่กำบังเนาะ
เหมือนไอ้ไอ้นางอยู่ชัยวัฒน์ก็ไปขายอยู่เทศบาลเห็ดกอง รางวัลที่หนึ่ง หยิบมาแล้วเด้ เขาให้เลือกแต่อันนี้เลยหยิบรางวัลที่หนึ่งมาอันนี้ก็ว่าโอ้ไม่เอาหรอกหนูก็มักเลขนี้วางลงแบบนี้ประหลัดเลยเอา
อะไร
วางหยิบขึ้นมาแล้วเด้วันนี้เพิ่นไม่มีเงินสดเอาเลยว่าอันไม่ได้เอาสแกนที่สแกนมาเอาเลขบัญชีก็ได้มันก็เลยวางได้เลย
จ้ะ
สองเที่ย
เงินผูกของ ประหลัดเลยถูกรางวัลที่หนึ่ง
สองสองเที่ยเลยบ่แม่นเที่ยบ่แม่นเที่ยเดียวเลย
ก็น่าจะได้นะมันบอกมันจับขึ้นมาแล้วแหมไหนก็บ่เอาเอาเงินแค่สองร้อยยี่คนอื่นจ่ายเขาก็ได้ไหมวะเออ แต่ว่าดวงมันไม่มีอะเนาะมันไม่มีดวง
แต่ทำไมพวก ตลาดพวกอะไรถูกรางวัลที่หนึ่งดีดีอบตอีหยัง อืม
เคย
เข้าใจ
เคยสิถือรางวัลที่หนึ่งสองเที่ย ที่ วัดว่าอันเอียงว่าหาหาหนึ่งไป ซื้อที่หาหนึ่งแล้ว ถ้าข้างหลังถือก็ได้หา คือตัวเดียวแต่ ตัวแรกนี่มันเป็นหา สี่
มาท่านผู้ชม มากราบมาไหว้ <coughs> มาบอกมากล่าวพร้อมผมพอต้องเรียกคนเดิมผู้ใดได้โชคได้ลาภงวดที่ผ่านมา แล้วครับเนาะงวดที่ผ่านมากลับมาเดี๋ยวผมก็จะขอบคุณแทนถึงเขาหรอวะนะครับเนาะ <coughs> มา มาว่ากันกับคักกันนะปูอืม
หมดไปพูดถึง
คือสิ่งคือสิ่งนะ
ว่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเด้อผู้คุณหาร ผู้ศักดิ์สิทธิ์สิบพรรษาหาบาดื้อมื้อนี้ผมพอทองแหล่คนเดิมมาขอเป็นโค้งสุดท้ายซะแล้วก็เนาะตั้งใจมาขอปูเป็นโค้งสุดท้ายยากครับ <coughs> ขอขอบคุณย้อนหลัง
เย็นใจเย็น
ที่เอ่อ เอ่อให้สามตัว แปดกับสามตัวเดียวกัน ปูคุณหารให้สองแปดเก้าสองแปดเก้า แล้วก็เนาะสองสามเก้าขอบคุณอย่างสูงสุดที่ผู้คุณหารมอบโชคลาภ ให้กับช่องพอทองแหล่คนเดิมไปฝากไว้ตอน เอฟ ซี ผู้คนทำมาหากินลำบาก แล้วก็เนาะบัดที่นี่มา
สมอง
เอ่องวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ที่หลังสมอง
เอาคักๆเลขเสียงที่สามตัวคือเก่าแล้วก็เนาะหลังจากผมก้าวจบก็สิขอเชิญผู้คุณหารลงมาหยิบเลขทูป ไปฝากไปต้อนผู้เพิ่น กำลังชมผ่านช่องพอทองแหล่คนเดิม ยากคักสามตัว
อะไรคน
บ้างปูเดี๋ยวปรับเด้อปูนะปูคุณหาร
ต้อง
เอาเอาซะมีละแล้วก็เนาะ
มา
มาไว้เคไว้พอทองแหล่คนเดิมหวังว่าปูคุณหาร
บอกเจ้ามาบอกยังมาบอก
สิปวดประท่านเลขไทยแล้วไง มอบกับในช่องพ่อทองแหล่คนเดิมไปฝากไปตอน เอฟซีของผู้ขา
ภูเขาควันแล้วเนาะกินควันเนาะ
เหมือนงวดที่ผ่านมาสา
คนไหนวะ
ธุ
กำลัง
กำลังยันด้วยแล้ว
กำลังใน ในยังสู้ฟันหน้า
อ๋อ
ขาย
ทำไม่ได้
ทำไม่เป็น
เอาก็ทำไว้ที่ร้านดีเนาะ
ทำไม่เป็น
วันนี้เอาอะไรดี
มาปู ลงจากบ้านล่างมาหยิบเลขถูกกันนะรางวัลใหญ่อยู่นี่มีแต่ปูคุณหารเราหูผู้เดียวครับท่านผู้ชม เบิ่งนะครับนะว่างวดนี้ประเทศตัวงวดมึงวางเลยอืมผู้เจ้า ให้ตัด ช่องพ่อแต่ละคนเดิมบอกแต่ไหน สามตัวนี่ให้ตัดนะครับเนาะอ่ะปู ขอเดียวครับมีแต่ปูคุณหารเราหูผู้เดียวอยู่นี่อ่ะเชิญครับท่านอืม นั่นเอ้ยเพิ่นว่า เพิ่นว่าคือเรียกโดนเด้อผมต้องเรียกว่าคือเรียกมันอยู่เลือกขำ
ตัวเส้น
ผมคิดว่าปฏิวางสั่นนะ
ตัวตรงไม่
ผมคิดว่าผู้คุณหารสิว่ามันอยู่เลือกจังจังโดนโอ้โห ท่านผู้ชม
ที่วันนี้
มาเบิ่งพร้อมกัน
มาหลายเลย
อืม
เสาร์อาทิตย์
จุดมันให้แล้วก็จุดแต่เนาะจุดมาอยู่หยัง
กินยา
แม่นอยู่
ฆ่าพยาธิอะไรง่วงอยู่ ยาพยาธิอสมเนี่ย
อ๋อ
เลขทูบหลายอย่างคักอยู่นี่ครับเดี๋ยวพอต้องเรียสิบอกดอกว่าของพอต้องเรียอยู่ใส่จะต้องไฟแน่อยู่นี่ ผู้เจ้าสิบ่ไล่ตาสิเดี๋ยวไปส่องไปเบิ่งดอกว่าอืม หลายโพดเนาะ พอต้องเรียสิตั้งห้างมุ้ยดอกว่าอย่าลืม อย่าจำบ่ได้ไหม นี่ภาษาหาบ้านลือหอเหินเดินอากาศมันสิเกินผู้คุณหารไปได้เพิ่นอยากดังตัว
บ่
ปูจับมาโลด เรื่องควันกีดเข้ามานี่โอ้ย
เอากล้อง การขาย คนละแผงบ่คือแผง กล้อง บ่หมายถึงผมกับแม่เขาขายคนละแผง
มาท่านผู้ชม มาอย่างล่ะ ซีเซียมเซียมซี นาทีระทึกใจนาใจระทึกทีนะครับเนาะ มา มาเบิ่งพร้อมกัน คักคักว่าปู่ขุนหาญนี่ ว่าเพิ่นสิให้จังได อืมหมู่เจ้าบ่หันเพิ่นได้เข้าสามตัวเด้นะครับเนาะมา อ่ะ ปู่ขุนหาญครับบัดที่นี่คือเลขเจ็ดเอ่อเลขเจ็ดผมหายที่ว่าเอ่อมีเซียมซีอยู่เก่าตัวผู้โดยสารบ่ยอมครับบ่ยอมเขาต้องเรียกหาเลขเจ็ดมาใส่มาเต็มอ้าวมาแล้วครบสิบไม้แล้วปูจัดนะครับเอาเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเอาปู ไม้แรกของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเชิญครับท่านเออ
อันนี้ของเราไหมนี่
แน่แน่ หมายแรกของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง เอ่อหมายเลขผู้คุณหารประจัดให้ไม่แรกนะครับล่ะหมายเลข หมายเลขเจ็ดครับ หมายเลขเจ็ดหายหน้าหายตาไปหลายมือมาแล้วตีหมายเลขเจ็ดนี่ผู้คุณหารจัดเลยนะครับเนาะโอ้ยไม่อยากพลาด พอต้องเรียน เอาปู ต่อจากหมายเลขเจ็ดมาบัดที่นี่ต่อจากหมายเลขเจ็ดมาได้เอาเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเอาหมายที่สองต่อจากหมายเลขเจ็ดมาเชิญครับท่านเออ หนึ่งหนึ่งหนึ่งหมายที่สองต่อจากหมายเลขเจ็ดมาท่านผู้ชมหมายเลข หมายเลขสามครับ หมายเลขสามร่วมกันเจ็ดสามเจ็ดสามโอ้ยไม่อยากพลาด อ่ะปู มาที่นี่ตัวตัดสินย่างครับ
เดี๋ยวขอแบ่งกันคนละใบ
อ่ะ
ไป
ตัวตัดสินเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเอ่องวดประจำที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดต่อจากเอ่อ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 เก็บยังเนาะต่อจากเก็บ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 อะไรก็ตามอ่ะไม้ตัดสินเชิญท่านเออ เนี่ยนั่งท่านผู้ชม ต่อจากเกตสามมาตัวตัดสินนะครับหมายเลข หมายเลขสองครับ หมายเลขสองท่านผู้ชมปาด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  นี่ร่วมกันเกตสามสองเกตสามสองโอ้โหขอบคุณยางขักแล้วครับเนาะ มาที่นี่จีสองตัว สองตัวลางได้นะครับเนาะ อ่ะเลขท้ายสองตัวข้างล่างก็ไปยังที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เขียวลงไป
ว่างเอาว่างปุ๊บเดี๋ยวปั๊บว่างปั๊บเดี๋ยวปุ๊บไม้ล่างของสองตัวแรกเชิญครับท่านเออ นั่นนั่น ไม้ล่างของสองตัวแรกไม้แรกของสองตัวล่างหมายเลขหมายเลขหกครับ
มันเยี่ยวตัวนั้น
หมายเลขหกท่านผู้ชมปาดปาดปาด
แดนเส้นกลาง
หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะครับเนาะวะ
เส้นเส้นที่เลย
หมายเลขหกนะเลขท้ายสองตัวนะปูเอา ตัวตัดสินครับ เอา
เส้นนี้มันลงตรงไปหมด
ตัวตัดสินปูคุณหาร <coughs> เลขท้ายสองตัวข้างล่างว่างปุ๊บเดี๋ยวปั๊บว่างปั๊บเดี๋ยวปุ๊บ
เนี่ยเดี๋ยวกลัวแบบเข้ามา
เชิญครับท่านเออ
เดี๋ยวข้ามมาเขียว เดี๋ยวฟังคุณ
นั่นนั่ง
ไปต้องไปไหมต่อ
ห้ามใส่มือข่อยเลยที่ใส่แขนข่อยเลยเอา
บอกได้ไหม
ปาดปาดปาด
ใครเรียนฟังเลย
เอาเลขท้ายสองตัว เออตัวตัดสินผู้คุณหารผลมอบให้ผู้เจ้า
มาได้เลย
<coughs> เป็นรางวัลโชคลาภว่างปูเดปับหมายเลขสามครับ
ต่อเยอะ
หมายเลขสามร่วมกัน
ก็เลยสูง
หกสามหกสามปาดปาดปาดโอ้
เอาว่าพอขายพอสิ
พอทองแลคือขับเถอะผู้คุณหารคือไข่เจ้าครับเถอะให้ตัวน้อยคนมักพอทองแลนะเนาะครับเนาะอ่ะ ขัน เลขท้ายสามตัวและสองตัวงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขท้ายสามตัวผู้ทหารมันยิบให้ เจ็ดสามสองเจ็ดสามสองนี่คือเลขท้ายรางวัลใหญ่เอ่อหนึ่งกรกฎาคมแล้วก็สองตัวข้างล่างตี สองตัวกลาวันหกสามหกสามหรือเก้าสาม สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและเบิ่งเท่านั้นเฮงๆรวยๆสวยๆงามทุกท่าน เอฟ ซี พระทองแหล่คนเดิม ให้เบิ่งเป็นแนวทาง ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ ช่องพระทองแหล่คนเดิมไม่สนับสนุนให้ท่านไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันทุกชนิดยกเว้นฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนั้นว้าวไปเก็บไฟห้อนยักษ์ครับเดี๋ยวเรื่องทุนน้ำกันตัวโอ้ย โทษแล้วหมายเลขสองนั่นอืม เนี่ยแตกซ่าๆแล้วคอย เนี่ยแตกซ่าๆอาบน้ำเย็นๆตัว โอ้ย อาบน้ำฝนเย็นๆตัวท่านผู้ชมว่านพอต้องเรียกแข้งฝนจากกันห้อนที่อุ้ยอุ้ย ต้องเย็นขันเย็นเนี่ยน้ำฝน แล้วก็เนาะเดี๋ยวท่านผู้ชมมาเบิ่งของแค่แพร้อมพอต้องเดินคนแรกก็นำมาเบิ่งเรียกพูดแล้วก็ปิวเอ้ยบ่อยากอยู่โดนเดี๋ยวบุญปูนหันจากตัว แล้วก็เนาะ เบิ่งคุณกล่องไข่ ผ่านบ่ ผ่านอ่ะ เดี๋ยวเบิ่งน้ำกัน มาท่านผู้ชมมาที่นี่มาส่องเบิ่งเลขทูป ว่าปู่ขุนหาญนี่ให้ตัวไหนแต่ว่าโชว์แล้วครับสองแปด เออสองแปดโชว์เด้อแต่ว่าตัวที่สามนี่กำลังโพปู่ขุนหาญเพิ่นว่าเดี๋ยวเฉลยหำผมคิดว่าปฏิวังสั่นนะเนาะครับเนาะอืม เบิ่งเด้อครับเด้อเออสองแปดแล้วเบิ่งว่าให้จังไดปู่ขุนหาญนี่งวดนี่ อืมบ่เคยขาดเด้คันว่าทีมช่วงก็เอา บ่อยากพาก ก็บ่เกินงวดเดียว ปฏิว่าเขาเสียเขาโกเจ้าของว่าจริงๆไปโลดนอกนั้นให้เข้าตลอด เนาะครับเนาะอืม สิบบ้านซื้อห้าบ้านล่าเอาคือวางสั่น เอาก็สิบบ้านซาห้าบ้านลือเด้โอ้ เดืองแล้วครับด้า ชั่วเราเด้นี่เดี๋ยวพอต้องทงฟันแล่นี่สงสัยสิเป็นเลขหาเด้นี่เอ้ย ผมว่าเนาะครับเนาะผมฟันธงว่าเป็นเลขหาด้าตัวที่สามว่าอืม เบิ่งด้าเบิ่งน้ำกันนี่แหละตัวเราไม่ได้ดอกพอต้องเดินคนแล่แม่นอยู่ นี่เป็นตัวกันได้เนาะ ข่อยตัวผู้เจ้าก็ แต่บ่ตัวผู้เจ้าก็หายข่อยเฟียงเฟียงแบบนี้คนห้าตัวสิพวก ฟังฟังพุ่นบ่เนาะครับเนาะอืมเอ้าแม่นหยังเนาะเลขโอ้ปู่ขุนหาญนี่โอ้ยจะเป็นสุดยอดสังวดนี่โอ้งามอย่างคักเลยท่านผู้ชมเอ้าเฉลยกันนะอืม แน่ๆอ่ะเลขธูปปู่ขุนหาญมอบให้โชคลาภให้กับช่องบ่ต้องแลคนเดิมไปฝากไปตอนหมู่เจ้าตี อ่ะงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองแปดห้า สองแปดห้าหรือสองแปดหกห้าเสียตาไล่
เราสิสิหาสูบยา
นะ สองแปดห้าหรือสองแปดหก สองแปดห้าหรือสองแปดหกท่านผู้ชมเพราะว่าผมเห็นแบบ แต่ว่าก็หาละว่าอ่ะ นครเลาะเพิ่นให้หาอ่ะสองแปดห้าครับนะนี่คือเลขถูกปู่ขุนหาญเป็นมอบโชคลาภให้กับช่องพอตอแลคนเดิมให้หมู่เจ้าหนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ครับนะ
เอาเงินห้าร้อยเนาะ
ครับเด้อเลขห้าอ่ะสองห้าแปดมาที่นี่ติมาเบิ่งซุ่มเออพี่ว่าเจ้าผู้ใดมาจุดแน่ล่ะสักลากอยู่นี่ เอาเบิ่งท่านกับท่านพูนเอ้ยต้องข่อยไปตั้งอยู่ไกลหมู่พุ่นบ่ได้ร่วมกับเพิ่นดอกนะเอาเบิ่งเอา จำได้ก็จำได้ พอจบข่าว
มันไม่ธรรมดา
อืม เป็นแนวสองแนวทางไป หนึ่งสองสามพอลาพอต้องเดินคนแหลครับ
โอ้ยคนต่างคนว่างอย่างนี้สิว่าง
มาที่นี่นะครับด้าพอต้องแลคนเดิม
เราอยู่กับหากันว้ายก็อยู่กับ
นี่ครับบ้านเลขที่เพิ่นนี่หกสองนี่เข่านะครับแล้วเขาก็สองแล้วก็
แต่ไม่พวกยางกำปั๊บเลย
แปดหนึ่งสอง ปูครับ
เงินบ่มีเงินก็
ผมช่องพ่อตองแลคนเดิมก็ขอลาปู
ผมมาสู่
นะครับเนาะเออก็สิอ่าใส่ผู้ขาดกระบาลแขวขาดปลอดภัย เอฟ ซี ครับเป็นให้โชคให้ลาภผู้เจ้าแล้ว ในรางวัลใหญ่ล่ะปู่ขุนหาญหนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขเอ่อไทยรางวัลที่หนึ่งเพิ่นให้เอ่อเจ็ดสามสองเจ็ดสามสองเลขสองตัวมันก็หกสามหกสามเลขถูกเบอร์ด้วยกันบางหัน เอ่อสองแปดห้าสองแปดห้าสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังระเบิดเท่านั้นพ่อท่านผู้ชม เฮงๆรวยๆสวยๆงามๆกันทุกท่าน ไป กลับบ้านมาต้องเลยครับสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์อ้าว มันได้ฮอดมันหลายตัวโมกได้ยังสิคำมาต้องเลยมันสิไปใส่กับมันบ่คำไปอืม